อันนี้ละคุณยาย เราฟังนี่ท่านกำลังเข็มรถของเกลือมันเค็มจะใจน้อยได้ยาทาน ฟังผลงานของลูกหลาน หวานลือเข้มกาสีหูในคืนนี้ อีแม่เอ๋ย ละหอดบทเต้ยกาสีเต้ยอย่าเฝ้าหวนเด้อแฟนจ๋า คืนนี้หมอลำมา ฝากพ่อตา แม่ยาย สน แล้วมาฟังดูในคืนนี้บทกวีอาจารย์น้อยสีพามวล และพ่อแม่เห็นสมควรจึงพากันเอิ้นใส่พวกหลานได้ มาโอลำ และพ่อเจ้าภาพศรัทธา และผู้มีใจว่าจ้างได้สร้างก่อนอกองบุญ หนุนเอาหลานมาลำในค่ำคืนวัน นี้ หมอลำดีดนตรีสาวหมอลำดีดนตรีเอาเสียงยาวยาวเจ้ามวนมวน ขอเชิญชวนพวกพี่น้อง เฮามา เจ้า โอ้ย ยาวใส่กัน เฮามายาว ยาวใส่กัน น้อแฟนน้อง โอ้ โอ้โอ้ยลานา ลานา